ศึกแดงเดือดมันไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่มันคือสงครามที่เริ่มจากความแค้นทางเศรษฐกิจ เมืองหนึ่งร่ำรวยเพราะเป็นท่าเรือ แต่อีกเมืองกลับถูกเอาเปรียบจนต้องขุดคลองขึ้นมาท้าทาย และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความบาดหมางที่กลายมาเป็นศึกฟุตบอลที่เดือดที่สุดในโลก ความขัดแย้งระหว่างแมนเชสเตอร์กับลิเวอร์พูลเริ่มต้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า ไม่ใช่เพราะฟุตบอล แต่เพราะเรื่องเงินล้วนๆ ในตอนนั้นลิเวอร์พูลคือเมืองท่าเรือหลักของอังกฤษ เรือสินค้าจากทั่วโลกต้องมาจอดที่นี่ ทำให้เมืองนี้ร่ำรวยมหาศาล ส่วนแมนเชสเตอร์เป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่ ผลิตฝ้ายและสิ่งทอจำนวนมหาศาล แต่ทุกครั้งที่ต้องส่งออกสินค้าก็ต้องผ่านท่าเรือของลิเวอร์พูล และปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อพ่อค้าลิเวอร์พูลคิดค่าธรรมเนียมแพงเกินไป จนแมนเชสเตอร์เสียเปรียบอย่างหนัก สุดท้ายเมืองอุตสาหกรรมแห่งนี้จึงตัดสินใจลุกขึ้นสู้ ในปี หนึ่งแปดเก้าสี่ แมนเชสเตอร์สร้างคลองเดินเรือของตัวเอง ที่ชื่อว่า Manchester Ship Canal เพื่อให้เรือสินค้าสามารถเข้ามาถึงเมืองได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านลิเวอร์พูลอีกต่อไป ผลลัพธ์คือ เมืองท่าลิเวอร์พูลสูญเสียผลประโยชน์มหาศาล และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไฟแค้นก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทั้งสองเมือง